ค่ำวันนี้ทูกลกระหม่อมหญิงอุบลรัราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดีเสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยเขตดินแดงโดยมีนางทัศนีผลชานิโกรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นางสุดฤทยัยเลเิศเกษมรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์พร้อมด้วยนางจาริยาประสบทรัพย์ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยและผู้เกี่ยวข้องเฝ้ารับเสด็จ ในการนี้ทรงร่วมบันทึกเทปร,รายการ To no. 1, ี e Number n วันวอ t y ช่วง Talk to the Princess สทรงตอบจดหมายสมาชิก To วี Number ร์วันที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวมโดยมีนายธนทรไทยเอื้ออมอรัตน์นายนภพรเรืองชัยศิวเวศและนางสาวอ่อนนรินลีลาบุรณธนกูลเป็นผู้ดำเนินรายการสำหรับรายการ To Be Number n วันวอร์เเป็นรายการที่กลมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วม กับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจัดขึ้นเพื่อทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างโครงการทูบีนัมเบอรวันกับสมาชิกนอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติดโดยออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT 2HD ทุกวันเสาร์เวลา20.30นาิกานาทีถึง21.30นาฬิกา30นาที